เอาละครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ANUCHIT GAMER กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นทางด้านของ Slimz ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ก็เป็นวิธีการเดินเกมนะครับสำหรับ Slimz ของผมเองนะ ก็กดมาใน rank ประมาณอ่าสามสิบกว่าดาวด้วยนะครับ ก็มารับชมกันเลยนะว่าจะเป็นยังไงนะครับทุกคน ก็ตอนนี้ก็พยายามไต่ขึ้น Supreme อยู่นะ ก็ฟาร์มไหมครับ โอ้โห โดนซูมไปช่วงต้นเกมนะ ไม่เป็นไรครับ สำหรับ carry ตัวนี้ก็ ห่างหายกันไปนานเลยนะ ก็จะมีการที่แบบว่า เกิดแบบขึ้นมาหยิบในการแข่งนะครับ หยิบขึ้นมาในการแข่งนะ เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จ่าย damage ค่อนข้างแรงนะครับ เพราะว่า ulti Slimz เนี่ยโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะโหดเลยนะ เป็น carry ที่แบบต้องการของนะตัวนี้ ถ้ามีของก็จะถือว่ายิงแรงมากครับ แล้วก็พิ้วด้วยนะ stun ก็มีนะครับ ปาหอกไกลๆ stun แบบแก้เอลสูได้นะครับ เกมนี้ผมก็หยิบมาแก้ทางด้านของเอลสูด้วยนะ ก็ฟาร์มไปครับ หอก จี พี เอส โคตรไกลอ่ะ ตัวเนี้ย โอเคครับ ไอเทมชิ้นแรกนะครับ ผมก็จะขึ้นเป็นทางด้าน รองเท้าตีไวนะครับ ก็จะได้เพิ่มความเร็วโจมตีให้กับ Slimz ของเราด้วยนะ โอ้โห เอลซูมาแต่ไหนเนี่ย โอ้โห ติดคือตาย เอาละครับ ก็ตัดมาช็อตนี้กันเลยนะ ช็อตเมื่อกี้ก็พลาดไปนะครับ คือเอลซูเขาแบบหายตัวเข้ามาแล้วก็ ยัดเราเลยนะ แบบระยะประชิดนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะแพ้นะ ต้นเกม เพราะเอลซูเนี่ย damage มันแรงมากเลยนะครับ ต้นเกมนะ ก็ทำใจไปครับ ก็ฟาร์มไปก่อนนะ เพราะว่า rank เนี้ยค่อนข้างที่จะตึงนิดนึงนะครับ เล่นก็พยายามเช็ค map ให้ดีนะ เพราะว่าเอลซูเนี่ยเขามี trap อยู่แล้วนะครับ หรือว่ามีวอร์ดนะ ก็เป็น carry ที่ดูแลตัวเองได้ดีนะครับสำหรับเอลซูนะ เพราะว่ามันซูมไกลนะ มันสามารถเคลียร์ creep หลังป้อมได้นะครับ แต่ตัวเนี้ยเนี่ยมันต้องแบบเอาตัวเข้าไปเสี่ยงนิดนึงนะ โอ้โห โดนตันไปเปิด ulti ซอย ซอย มาดิ ยิงอยู่เจ็บ มี Holy Summoner ช่วยอยู่นะครับ แต่ไม่ไหวว่ะ เขายิงแรงเกิน โอ้โห เจ็บ ปาโดนนะ แต่อยากได้ creep อ่ะ โอ้ย ตายละ อยากได้อยู่นะครับ เดี๋ยวปาหอกเอาสักตัวก่อนนะก่อนกลับบ้าน ไอเราก็กลัวโดนซูมนะครับ ขอกลับก่อนนะครับช็อตนี้ เอาละครับ ก็มาเดินเกมกันต่อเลยนะ ก็ ทีมเราก็ค่อนข้างทำได้ดีนะครับ สกอร์ก็ค่อนข้างนำเลยเกมนี้ ก็มีทางด้านของนาคอสเม็ดม่วงแบกทีมอยู่นะครับ เป็นนาคอสระดับประเทศด้วยนะเกมนี้ ถือว่าเขาทำหน้าที่ได้ดีเลยนะครับ โอ้โห โดนซูมไป โคตรน่ากลัว เดี๋ยวใจเย็นเพื่อน ถ้าแบบโลมไม่มายืนด้วยอย่างเงี้ย เล่นพยายามแบบ safe ๆหน่อยนะครับ เล่นพยายามแบบเกาะป้อมไปก่อนนะ ถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้นะครับ เพราะว่าเราแพ้เลนด้วยนะ เนื่องจากมีเอลสูยิงกดเราเรื่อยๆนะครับ ไอเทมชิ้นต่อไปผมก็จะขึ้นเป็นทางด้านของทารอนเลยนะ เอามายิงเทนนะครับ เทนเขาจะได้แบบโดนละลายได้ง่ายมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเทนเนี่ยมันมี passive ในการเด้งเลือดนะครับ ค่อนข้างที่จะตายยากนะ ปาหอกไม่โดนด้วย เดี๋ยวผมกลับไปรับ wave ก่อนนะครับ ผมกลัวเขาดักว่ะทุกคน เดี๋ยว โอ้โห กระสุนโคตรน่ากลัว ดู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  วิ่งเข้ามาแบบนี้ sprint เลยจ้า โอ้โห โดนผลักโดนด้วย สวย เปิด ulti ซอย ซอย เราไม่ค่อยมีความเร็วโจมตีนะครับ เราจะทำ damage ไม่ได้เยอะนะครับ เราต้องรอของนะตัวนี้ โอ้โห ลิงมา ได้ปะเพื่อน ดึงไม่โดนด้วย โอ้โห มานาหมด ปลาหอก โดนปะ ไม่โดน ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวพยายามช่วยเพื่อนอยู่ข้างหลังนะ ตีไป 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 ช่วยนะครับ มี Holy Summoner ยังขายช่วยได้อยู่ โอ้โห ดูดิมันเด้งเลือดโคตรเยอะ ก็ค่อนข้างเล่นยากนะครับ พยายาม save ไปก่อนนะ สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง เจ็ดร้อยห้า sub แล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะที่มาติดตามกันนะที่นี้ด้วยนะครับทุกคน เอาละครับ มาเจอกันในตอนอยู่เลนล่างกันเลยนะ เจอทางด้านอิลูเมียด้วยนะ คือเล่นยากมากนะครับ เพราะว่าฝั่งเขาเนี่ยเป็นฮีโร่เซตโถมทั้งนั้นเลยนะ Slimz ก็จะค่อนข้างยืนยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามีทางด้าน ซี ซี ของลูเมียมันจ่ายมาเรื่อยๆด้วยนะ แล้วก็เทนนะครับที่พยายามที่จะไถเราตลอดเวลานะ แล้วก็เวเลสด้วยนะครับ โถมเหมือนกันนะ เปิด ulti แบบกระกระโดดเข้ามาหาเราอย่างเงี้ย แถมมีลิงด้วยนะครับ เกมนี้เนี่ย ไม่ได้เอ่อไม่ได้ kill เยอะก็ไม่แปลกครับ เพราะว่ายืนยากมากเลยนะ ดูแต่ละตัว คือแบบใช้ skill หนึ่ง skill สองเราก็ปาไปครึ่งหลอดละ เทนแถม ulti เป็น true damage มากเลยนะ แบบทีมเขาอย่างเงี้ยแบบ โคตรแบบ อะไรล่ะ ไม่มีจุดอ่อนนะครับทุกคน ต้องรอเขาโยนเองเท่านั้นนะ ต้องรอเขาพลาดเองนะครับ แต่ฮีโร่เขาดับมาได้แข็งมากครับ ฝั่งตรงข้าม ตัวเราส่วนมากจะมีแต่ตัวขาตายนะครับ แก๊กแล้วก็ ยู เอ นะ ตัวเขาจะเคลื่อนที่ได้แบบค่อนข้างที่จะเร็วนะครับ แล้วก็ skill เขาแรงนะครับ ซี ซี เขาหนาด้วยนะ แล้วก็พยายามแบบยืน safe ดีๆครับ ปาหอกไป ไม่โดนครับ โอเค เขาตายสามนะ ป่าเราทำได้ดีเลยเกมนี้ ป่าเราส่วนมากจะแบกเรานะครับเกมนี้ แล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะมี damage ในพอในการพอจ่ายให้เพื่อนนะตอน late game โอ้โห เราเน่ะเป็นตัวแบก late game เลยนะครับ แต่ให้เพื่อนๆนะประคองต้นเกมไปก่อนนะ ถ้าเจอแบบนี้เนี่ยเล่นยากครับ ตีไป ก็คลิปก็จะพยายามลงให้ทุกวันนะครับ ไม่เบื่อกันแน่นอนครับ โอ้โห ก็จะมี stream ทาง TikTok ด้วยนะครับ ก็ อย่าลืมไปดูกันนะครับ ก็จะ stream ช่วงเย็นๆนะ ประมาณหกโมงนะครับ ประมาณหกโมงถึงเอ่อ หนึ่งทุ่มนะครับ หนึ่งทุ่มสองทุ่มนะ ประมาณนี้นะครับ ขอกลับก่อนนะครับ เอาละครับ ไปกันต่อเลยนะ สามารถเข้ามาดูกันได้นะครับ แล้วก็มาช่วยสนับสนุนกันด้วยนะ โอเค เปิดอันตีไปยิง ยิง เจ็บนะครับ มาช่วยกันแบบส่งกุหลาบนิดนึงนะ อ่า อยากฝาก TikTok ผมไว้ด้วยนะ ก็ช่วงนี้ก็ไลฟ์ได้แล้วนะครับทุกคน ไลฟ์ TikTok ได้แล้วนะ ก็จะ stream เกมใน TikTok กันนะครับ ก็เพจค่อยจะมา stream ทีหลังนะครับ เอาไปทีละอย่างก่อนนะ ตอนนี้ ถ้าอยากเล่นด้วยก็มาเล่นได้ที่ TikTok นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม TikTok ให้กันด้วยนะ เราจะโตไปด้วยกันครับทุกคน โอเค ฝั่งเราก็ค่อนข้างทำได้ดีนะครับ เก็บไปสองตัวจังหวะนี้ แก๊กดึงมาสวยมากเพื่อน หลบ หลบเอ็กคาลิเบอร์เขาได้อยู่นะ เดี๋ยวเอาวอร์ดออกก่อน โอ้โห โดนซูม เจ็บ เจ็บหนักเลย เราก็ช่วยสามแล้ว เดี๋ยวเราไปเอา creep เลนล่างก่อน เราไม่ค่อยแบบได้ฟาร์มเลยนะเกมนี้ เพราะว่าเจอแบบกดหนักมาก ผมก็จะพยายามแบบแวะฟาร์มแถวนี้นะครับ เดี๋ยวเล่น carry เนี่ยพยายามเร่งฟาร์มนะครับ โดยการที่แบบว่าเอา creep เล็กของป่าเรานะครับ แต่พยายามอย่าเอา buff นะ ถ้า creep เล็กป่าเราเนี่ยมีเนี่ยเราก็ควรเก็บนะครับสำหรับ carry นะ carry จะได้แบบมี damage ซื้อของ มีเงินมาซื้อของเพื่อจ่าย damage ให้เพื่อนได้เยอะมากขึ้นนะครับ คำนึงถึงจุดนี้ด้วยนะ โอ้โห ulti ลงโคตรแรง ได้ป่ะ โอ้โห ลิงมา เราต้องวิ่งแล้วว่ะ ช่วยเพื่อนไม่ได้ ถอยก่อน แพนด้าเขา flick ออกมาทันนะ เดี๋ยวเราวนฟาร์มเลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันถึงช่วงจะ late game แล้วนะ อีกห้านาที God ก็จะเกิดแล้วนะครับ ต้องรีบเร่งฟาร์มนะ ถ้าไม่งั้นแบบยิงใครไม่ตายแน่นอน เทนก็ถึกมากฝั่งเขา เพื่อนออกมาได้ป่ะ เดี๋ยวเราไปซ้อนเพื่อนครับ ปาไป เปิด ulti sprint ซอยฟรี ยิง ไข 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 ยังได้อยู่ ไขอยู่ ไขอยู่ ไขฟรีมาก มาดิเวเลสโดนหอกมา ไข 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 โอ้โห โดนเอสูซูมไป ช็อตเมื่อกี้ก็แลกไปสองตัวคุ้มๆเลยนะครับ ได้อ่าลิงกับเวเลสมานะ ก็ถือว่าคุ้มเลยทีเดียวของเราก็เริ่มมาแล้วนะครับ เพราะว่าเนื่องจาก shutdown ไปได้นะ แล้วก็ double kill ด้วยครับ โอเค ได้สลิสติงแล้ว เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนนะครับ เผื่อเวเลสมันไม่ตายนะ เปิด ulti มาจังหวะนี้ปุ๊บปาหอกตายไป โอเค โหดเลยทีเดียว นาคอสเรา ยังไง โอ้โห ลิงมาแต่ไหนวะเนี่ยปาหอก ฝันดีครับน้อง รอครับ ทำ wave รอนะ เดี๋ยวเราค่อยไปเอาอ่า Dark Slayer กันนะครับ ไอเทมชิ้นต่อไปผมก็จะขึ้นเป็นทางด้านเจาะเกราะนะครับ เป็นมูรามาสะนะ เอามาเจาะเทนนะครับ ได้ลด cooldown ด้วยนะ แล้วก็ได้เจาะเกราะนะครับ ไอเทมชิ้นนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับ โอเค ยังได้อยู่นะ เดี๋ยวเราพยายามแบบรอให้เพื่อนเข้าไปดูก่อนนะครับ รอให้ลิงเขาโผล่ใน map ก่อนนะ ค่อยโผล่นะครับ เห็นปะมันมาละ เปิด ulti ซอย ซอย โอ้โห ลิงมันไปแล้ว ซอย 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 หลบได้ เอ็กคาลิเบอร์ ยิง ยิง โอ้ย โดนยก เจ็บหนักเกิน ปาหอกไปยัง โอ้โห ยกแรงเกินลูเมีย มาเอามังกรเลยแล้วกัน ตี ตี ช่วยเพื่อน ถ้า Slimz late game คือบอกว่า damage มันจัดมากนะครับ น่ากลัวมาก อุ้ย ulti ลูเมียโคตรแรงเลย damage ถือว่าสุดนะครับตัวนี้ แรงมาก ถ้าได้ยิงฟรีเนี่ยก็บอกว่า แทงก็ยืนไม่ไหวอ่ะ เพราะว่า ulti มันเอ่อโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับ แล้วบวกกับทารอนเนี่ยคือแบบสุดจริงตัวนี้ เนี่ยไขไขมาดิ มาดิ ตายไปนะครับ ยังไงเอลซูอ้าวเวเลสเข้าหลังจุก ปลาหอก โดนเฉย โอเค นาคอสเก็บเวเลสไปนะครับ ปาหอกไป ไม่โดนครับ คีปก็ไม่มาด้วยพยายามอยู่หลังแก๊กนะ ถ้าไม่งั้นเอลสูซูมเราเราจะเจ็บนะครับปาหอกไป จึ๊บ โดนด้วย สตันไปดิเอลสู เอาลิงมาเปิดอันติ รอครับรอ ปาหอกไปจังหวะนี้นั่งซูมเหรอโดนสตัน โดนดึงด้วยตายไป ก็จบไปนะครับสำหรับเกมนี้นะก็มาดูกันนะครับว่าใครจะได้ เอ็ม วี พี นะ โอเคครับก็ สี่สิบสอง ดาวแล้วนะเกมนี้ ชนะ ห้า ครั้งต่อเนื่อง ก็เกมนี้ก็ยกให้ทางด้านนาคอสเป็น เอ็ม วี พี ไปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง ANUCHIT GAMER ด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับทุกคน
I'm cold inside, give all I have just.